สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยมาเอามิ้มออกให้เขาอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่วันนี้เกาะอยู่ตรงต้นมะกรูดเลยนะคะ นู่นอยู่นู่นแล้ววันนี้เหมือนคลิปที่แล้วเลยค่ะ ทุกคนต้องใช้บันไดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเตี้ยค่ะ เอาไม่ถึง <laughs> แต่วันนี้มีกรรไกรมาพร้อมแล้วนะ รับรองไม่เละแน่นอน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตามสไตล์อย่างพลอย ตีมิ้มใช้ รังไข่ค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ควันดีด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะเละเหมือนคลิปนั้นหรือเปล่า ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมจุดควันก่อนนะคะอันดับแรกเลยเหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยวไปโดนเขานะคะ บันได เดี๋ยวขึ้นไปตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะ จะได้ง่ายๆ จุดให้ติดก่อนนะตอนนี้ อันนี้นะคะทุกคนพลอยก็เป่าควันนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ให้มันไม่รกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะทำการตัดแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้พลอยก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะขอเอาควันใส่เขาก่อนนะคะ โอเคค่ะ อย่างนี้ก็คือว่าได้แล้ว เราก็จะ ทำการตัด เดี๋ยวขอใส่ไอ้โม่งก่อนนะคะ ตัดกิ่ง มะกรูดลูกใหญ่มากทุกคน อุ้ยอุ้ย โอ้ยแม่โดนต่อยมาต่อยไม่ต่อย โอ้ยเจ็บเลย โอ้ยไม่ เดี๋ยวจับให้ ทุกคนคะอยากจะบอกว่าพลอยโดนต่อยไปที่มือหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนดีนะใส่หน้ากากก็เลยไม่โดนหน้า โอเคค่ะ เดี๋ยวพลอยจะเขย่าแล้วนะคะ ทุกคน1 2 3 อุ้ยจะหลุดแล้วแม็ก ใช้เขี่ยๆดีกว่า อุ้ย นี่นะคะทุกคนได้หัวน้ำมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงนะคะแล้วก็เอาไปให้พ่อนะคะเก็บนี่พอได้กลับมาให้พ่อแล้วนะคะทุกคน หัวน้ำมีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนก็พอกินได้พอได้กินพอได้เก็บไว้ขายด้วย ค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปหญิงพลอยนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะหมวกอีโม่งนะคะที่พลอยใส่ทุกคลิปเลยเกือบจะทุกคลิปเลยนะคะ250 บาทรวมส่งนะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็สินค้าอย่างอื่นนะคะก็ทักมาสอบถามได้นะคะพลอยโพสต์ไว้ที่เพจแล้วค่ะทุกคนสนใจอันไหนทักมาถามได้เลยนะคะตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะขอเข้าบ้านก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย